อ้าวขอเสียงคนรักจริงหน่อย ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมสนุกกัน เสียงดีจริงๆขอเสียงตรงข้างหน้าหน่อยครับดังๆ เทสนี่ครับ นู่นครับ ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ เมื่อกี้ลุ้นพี่สายร้องเพลงอยู่ข้างหลังทั้งน้องแอนทั้งอะไรเนี่ยนะก็คุณหนุ่มเด้อ สนุกอยากจะออกมาก็ไม่ใช่คิว เพลงนี้มันไม่มีอยู่ใน list หรอก แต่ผมเชื่อว่า คนในประเทศไทยเนี่ยชอบวงคาราบาวกันชอบไหมครับ ผมเนี่ยโตกับ
เสียงเบานะฮะเขาบอกชอบเนี่ย ต้องถามว่า
เดี๋ยว
ชอบ
ชอบไม่ชอบครับ
ไม่ชอบแล้ว
มั่นใจหรือยังฮะ
ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว
ชอบนิดเดียวอ่ะ
ต้องถามว่าชอบพี่หรือเปล่าชอบอินคาหรือเปล่าครับ
ไม่ชอบแล้ว เพราะมันบ้า
โอ้เสียงยังดังกว่าเลย
เพราะเราเสื้อแดัง
ง้นทนฟังเพลงนี้ไปหน่อยอุตส่าห์นัดแนะกันละเนาะ ความรักความเข้าใจ